สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมเนนะครับผมในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ easter egg เปลี่ยนเพลงใน Call of Duty Black Ops Cold War ในโหมดซอมบี้กันนั่นเอง วิธีการทำง่ายมากเลยนะฮะ คือการที่คุณจะต้องเปิดประตูมาถึงตรงนี้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ อุ๊ย เดี๋ยวนะผมวิ่งหนีกับซอมบี้ก่อน เพื่อที่จะเก็บเทปไปครบสามเทปนะครับ ซึ่งตำแหน่งเทปก็เดี๋ยวดูตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือเทปอันแรกนะที่อยู่ในตู้เย็น โอเค เก็บเรียบร้อยแล้ว อันต่อไปนะฮะ จะอยู่ในส่วนของห้องพลังงานกับทางไปห้องพลังงานนะฮะ เออแล้วนี่เหมือนเหมือนผมเดินบนเลยนะ แทนที่ผมจะออกอีกฝั่ง เออไม่เป็นไรนะฮะ ก็อันนี้ก็ดูตามเลยกัน เพราะอันนี้ก็เป็นเส้นทางแบบเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดประตูตรงนี้ปั๊บ เลี้ยวซ้ายประตูตรงนี้เปิด แล้วเราก็ลงไปชั้นใต้ดินเลยครับ คราวนี้ปั๊บให้เลือกห้องทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เราจะเจอเทปอันนึง อยู่ตรงโต๊ะเนี่ยนะอ๋อไม่ใช่ตรงโต๊ะฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้ โอ้ยเกือบโปแล้ว <laughs> นะครับ ตอนนี้เราได้สองอันแล้วนะฮะ เหลืออันสุดท้าย ซึ่งอันสุดท้ายจะอยู่ใต้ตรงนี้ฮะ ชับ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 นี่ฮะ จะอยู่บนนี้เลยนะ ต้องสังเกตดีๆนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ อ่า ตอนนี้เปลี่ยนเพลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเพลงซอมบี้ไม่ใช่เพลงนี้นะ พอเราเก็บเทปครบสามเทปปั๊บ เพลงจะเปลี่ยนในทันทีครับผม ก็ผมไม่รู้นะนะว่า เพลงเนี้ยจะติดลิขสิทธิ์ไหม แต่ผมว่าติดแน่นอน เพราะงั้น อยากให้ท่านผู้ชมไปฟังกันเองนะครับว่ามันมันแค่ไหน แต่ผมบอกได้เลยว่าเพลงมันมากๆเนี่ยเห็นไหมเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ผมบอกได้เลยว่าเพลงมันกว่าเพลงตอนแรกเยอะมาก คือฟังแล้วอยากบวกซอมบี้มากขึ้นนะฮะ อันนี้นี่ผมต้องพูดเรื่อยๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเพลงมันติดลิขสิทธิ์ไอ้บ้าเอ้ย โอเคฮะ ก็สำหรับทุกคนที่รับชมก็น่าจะลอง เอ้ยไม่ใช่ ก็สำหรับคนที่สนใจนะ ก็ลองรับชม เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดสองรอบไปตายเถอะโรบิน หืม ลิ้นก็พันแล้วพูดก็ต้องพูดทีที ก็สำหรับใครที่แบบ อยากลองทำ easter egg นี้นะครับ ก็เก็บเทปไปครบสามเทปตามตำแหน่งที่ผมบอกไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็ฝากรบกวนกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบุย นี่แน่ ฮ่าฮ่า บุยค่ะ บุย